พะแพ่ม พะแพ่มสวัสดีครับ น้าอ้วนก๊วนยิงปลามารายงานตัวแล้วครับผมอ้าวมาแล้วมาแล้วครับกิจกรรมนะครับกับกิจกรรมนะครับแจกทุนนะครับก่อนอื่นนะครับถ้าไม่อยากพลาดกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนี่นะครับกดติดตามนี่เลยน้าอ้วนก๊วนยิงปลานะจ๊ะอ้าวกดผิดไม่ใช่สินี่อ่าอย่าลืมกดติดตามนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดกิจกรรมสนุกๆจากน้าอ้วนก๊วนยิงปลานะครับอ้าวมาวันนี้นะครับกิจกรรมนะครับเป็นการแจกทุนนะครับแจกทุนสองร้อยบาทห้ารางวัลนะจ๊ะห้ารางวัลนะครับมากติกาง่ายมากนะครับก็คือน้านะจ๊ะได้ถามคำถามนะครับเข้าไปในคำถามแล้วนะจ๊ะนี่เลยนี่เลยเห็นไหมคำถามแจกทุนเริ่มแจกทุนนี่นะครับคำถามแจกทุนที่สองที่สามที่สี่ที่ห้านะครับสำหรับท่านใดนะจ๊ะที่ร่วมสนุกนะครับก็คือตอบมาที่ใต้คอมเมนต์ของคลิปนั้นๆนะครับตอบถูกทั้งห้าคำถามนะครับตอบถูกทั้งห้าคำถามได้หนึ่งสิทธิ์นะครับได้หนึ่งสิทธิ์ซึ่งน้าได้ทำ นี่ทำสลากมาเรียบร้อยแล้วนะครับทำสลากมาเรียบร้อยแล้วรอบนี้มีผู้ร่วมสนุกทั้งหมดยี่สิบห้าท่านนะครับยี่สิบห้าท่านเดี๋ยวนะจะเอาสลากทั้งหมดนะครับทั้งยี่สิบห้าท่านนะครับเอามา ใส่ในวัสดุทรงกลมนะครับนี่เลยวัสดุทรงกลมนี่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 ตัวอย่างนี้โอ้โห ไม่มีการมั่วซั่วเดี๋ยวนะจะหยิบจากอย่างนี้เลยหยิบจากอย่างนี้เลยนะครับอ่าโอเคพร้อมถ้าอย่างนั้นมาดูกันนะครับว่ามีใครบ้างนะครับมีใครบ้างนะครับที่ ร่วมสนุกนะครับร่วมสนุกกันมาเยอะๆนะนะจะได้ไปขอทุนมาแจกเยอะๆหน่อยนะครับผมอ้าวเริ่มท่านแรกนะครับ คุณณัฐการผุดผ่องนะครับขอบคุณนะครับที่ร่วมสนุกนี่ไม่มีไอ้นี่นะอ่าเพื่อเพื่อความชัวร์นะจ๊ะอ่านะพับอย่างนี้นะท่านที่สองนะครับคุณ ฉัดโจ้ปะไม่รู้นะครับฉัดโจ้นะครับอ่าฉัดโจ้นะอ่านี่ท่านที่สองนะครับอ่าท่านที่สามนี่ใส่ไปแล้วนะท่านที่สามนะครับ คุณสุพรรษาอุ่นใจนะจ๊ะอ่าอุ่นใจสุพรรษาอุ่นใจจัดไปนะครับจัดไป ท่านที่สี่มาคุณสุริยาดีสาอินะครับมา มา นี่อันนี้เป็นกิจกรรมครั้งที่สองนะครับมีเรื่อยๆนะจ๊ะมีเรื่อยๆท่านต่อไปนะครับคุณอนุสรณ์คนแมนแมนนะจ๊ะมาขอบคุณที่ร่วมสนุกกันนะครับนะมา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 ใส่เข้าไปใส่เข้าไปใส่เข้าไป ท่านที่ต่อไปนะครับท่านจำไม่ได้แล้วชื่อ ท่านที่เท่าไหร่นะครับคุณยูฟ้าดีใช่ไหมยูฟ้าดีไม่รู้อ่ะ ยุพดีหรือเปล่าเออยุพดีอ่ะไม่รู้ครับ อ่าท่านต่อไปนะครับคุณกัลยาน่วมนิ่มนะจ๊ะน่วมนิ่มโอเค ไปจัดไปเรียบร้อย ท่านต่อไปนะครับคุณสุนิสาชัยกุลนะครับคุณสุนิสาชัยกุลถ้าอ่านชื่อท่านไหนผิดอ่านชื่อเสียงเรียงนามท่านไหนผิดขอประทานโทษนะจ๊ะคุณสันติภาพไทเกอร์นะครับมาคุณสันติภาพไทเกอร์แปลว่าเสือนะโอ้ย มานะยิงปลาแต่นี่เป็นพี่เสือคุณวีรพงษ์สมานฉันท์นะแฟนประจำนะอ้วนเช่นกันนะครับขอบคุณมากนะครับท่านต่อไปนะครับคุณนันทวัฒน์พันโสภา อ่าขอบคุณนะครับที่ร่วมสนุกกันนะครับสนุกสนุกสนุกนะครับสนุกสนุก คุณอันนี้เป็นช่องนะ เดียวดายเดียวดาย Channel นะครับเออเดียวดาย Channel มั้งเออหรือว่าเดี๋ยวตายเดี๋ยวดายไม่รู้อ่ะไม่เป็นไร นะครับอ่าท่านต่อไปคุณพิยาดาหลักคำนะครับอ่าโอเค ท่านต่อไปนะครับคุณสาวรักษ์ศรีรักษานะครับนี่ก็เป็นแฟนประจำของน้องอ้วนนะครับขอบคุณมากนะครับทุกท่านเลยนะครับคุณศูนย์ห้าเจ็ดปาริชาตินะครับวงวงวังจันทร์นะครับมาโอเค ท่านต่อไปคุณเอสสานะครับคุณเอสสา ท่านต่อไปนะครับคุณณัฐการแสงประดับนะจ๊ะคุณณัฐการแสงประดับนะจ๊ะ ท่านต่อไปนะครับคุณ ละ ธนชัย จุธาจุนมั้งนะครับอ่านผิดขอประทานโทษนะครับ อ่า โอเคท่านต่อไปนะครับคุณละอองดาวจันแดงครับแม่ ท่านต่อไปนะครับคุณกิตติศรีสวัสดิ์นะครับแม่มาแล้ว โอเค มึนหน่อยนะดูมืออ้าวอันนี้ คุณจะเด็ด เครือสืบนะครับอ่ามาโอเคคุณจะเด็ดเครือสืบ นี่ชื่อใหม่นะนะไม่คุ้นอ่าท่านต่อไปนะครับคุณ พิมลพัฒน์พิมพ์ดีนะครับมายินดีด้วยนะครับตอบถูกครบห้านะครับอ่าท่านต่อไปนะครับคุณพิษพิมลคงมั่น โอเค ท่านต่อไปคุณ ที พี ที พี นะครับอ่าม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 า ท่านต่อไปนะครับอันนี้จากอันนี้จากช่องน้าอ้วนก๊วนยิงปลาสองนะครับคุณรักและผู้สาวนะครับอ่าโอเค หมดแล้วนะหมดแล้วนะหมดแล้วนะอ้าวโอเคถึงเวลานะกวนนะกวนนะไม่รู้เรื่องนะว่าอันไหนเป็นอันไหนนะครับนะจะกวนนะครับนะจะกวนนะจ๊ะกวนกวนกวนนะครับแล้วเดี๋ยวนะจะ หยิบขึ้นมาห้าท่านนะครับห้าท่านนะครับห้าท่านนี้คือท่านผู้โชคดีนะครับท่านผู้โชคดีนะครับแล้วนะจะทักกลับไปที่คอมเมนต์เอาร่วงไปนะจะทักกลับไปที่คอมเมนต์นะครับอ้าวครบอย่าลืมนะครับกิจกรรมดีๆร่วมสนุกกันนะจ๊ะนะแจกง่ายมากคำถามไม่ได้ยากเลยนะห้าคำถามเนี่ยคลิปละหนึ่งคำถามห้าคำถามไม่ได้ยากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากพลาดความสนุกแบบนี้นะครับติดตามกันนะครับชวนเพื่อนมาสนุกด้วยก็ได้นะจ๊ะอย่าลืมช่วยกันกดติดตามนะครับกดติดตามนะครับช่องน้าอ้วนก๊วนยิงปลาด้วยนะจ๊ะแล้วก็แน่นอนครับขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนการแจกทุนของเรานะครับ ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวนะจ๊ะเชื่อใจมั่นใจได้นะครับเรื่องการเบิกการถอนนะจ๊ะไม่มีมั่วไม่มีซั่วแน่นอนนะครับและตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะฝากต่อเนื่องนะครับโปรฝากต่อเนื่องนะครับเพียงท่านฝากต่อเนื่องนะครับวันละขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทนะครับฝากต่อเนื่องเพียงแค่ห้าวันเท่านั้นนะครับครบห้าวันเท่ากับท่านฝากเท่าไหร่ห้าร้อยใช่ไหมขั้นต่ำวันละร้อยห้าวันห้าร้อยรับโบนัสทันทีอีกห้าร้อยบาทเลยนะครับโอ้ยคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะครับเอ้าเพราะฉะนั้นเริ่มมาเริ่มจับกันเอานะเอานะนะจับแล้วนะห้าท่านนะ ไม่มองนะครับว่าใครอ่ะท่านที่หนึ่ง ท่านที่สองท่านที่สาม ท่านที่สี่ ท่านที่ห้านะครับโอเคอ่ะอันนี้เอาไปแล้วนะอยู่ในนี้นะไม่มีนะโอเคมาห้าท่าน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  มาดูกันว่าจะมีท่านไหนได้บ้างนะครับโอเค ท่านที่หนึ่งท่านที่หนึ่งนี่ท่านที่หนึ่งนะครับขอแสดงความยินดีด้วยกับท่านแรกนะครับท่านแรกนะครับคุณรักและคู่สาวนะจ๊ะยินดีด้วยนะครับท่านแรกนะครับอ่าท่านที่สองนะครับท่านที่สองนะครับ คุณณัฐการผุดพองยินดีด้วยครับอ่าท่านต่อไป คุณวีรพงษ์สมานฉันท์นะครับยินดีด้วย ท่านต่อไป คุณสุพรรษาอุ่นใจ ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับท่านสุดท้ายนะครับท่านสุดท้ายคุณทิยาดาลักคำเย้โอเคครบห้าท่านนะครับครบห้าท่านคุณทิยาดาหลักคำคุณสุพรรษาอุ่นใจ คุณ วีรพงษ์สมานฉันสมานชัยโทษนะครับ คุณณัฐการผุดผ่องและคุณรักและผู้สาวนะครับ เดี๋ยวนะจะทักทั้งห้าท่านนี้นะครับ กลับไปใต้คอมเมนต์ที่แต่ละท่านตอบคำถามมานะครับ แล้วก็แคปหน้าจอนั้นไปนะครับ เพื่อไปรับรางวัลท่านละสองร้อยบาทนะจ๊ะ ยินดีด้วยนะครับห้าท่านอยู่นี่นะครับห้าท่านนะครับห้าท่านนะครับ ยินดีด้วยนะครับ ท่านที่ได้รางวัลสำหรับท่านที่ไม่ได้รับรางวัลนะครับ ไม่เป็นไรนะจ๊ะ กิจกรรมสนุกๆแบบนี้ มีเรื่อยๆ มีตลอดมีตลอดนะครับ ถ้าอยากให้เพิ่มเป็นโหนะแจกสองร้อยน้อยไป ขอสามร้อยได้ไหมขอสี่ร้อยได้ไหมขอห้าร้อยได้ไหมได้ แต่ว่าต้องไปชวนเพื่อนมาเล่นเยอะๆนะ ให้มันมีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ มีคนมาสนุกสนุกเยอะๆอ่ะเออนะ ถึงจะแบบไปขอเพิ่มได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะจ๊ะ ไปช่วยกันหน่อยนะครับ พาเพื่อนมาเล่นนะครับนะโอเค งั้นอย่าลืมนะจ๊ะ กดติดตามนะครับ กดติดตามนี่นะจ๊ะ ช่องน้าอ้วนก๊วนยิงปลานะครับ กิจกรรมสนุกๆแบบนี้นะครับ มีเรื่อยๆนะครับ อ้าว โอเค ถ้าอย่างนั้นวันนี้นะครับจบลงเรียบร้อยนะครับสำหรับกิจกรรมแจกทุนสำหรับห้าท่านนี้เดี๋ยวน้าจะทักไปนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะจ๊ะ โอเค ถ้าอย่างนั้นวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย